โอเคครับอยู่กับเกมนั่นแหละฮะ Soul Knight นี่คือเกมที่บอกว่าไม่ได้เล่นมานานนะแล้วพอกลับมาเล่นปุ๊บก็เทพง่ายเทพ แต่มันต้องรอกด new game แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งถึงนานโอเค นี่ เล่นได้ประมาณสี่ห้าวันนะ ไม่ได้ทำ มันจะมีดาวให้อัปเกรดนะฮะ อัปเกรดทั้งหมดก็คือต้องอัปเกรดประมาณแปดเอ้ยเจ็ดรอบ ถ้าเสียงเป็นอย่างนี้ก็คือเสียงเป็นแบบ เสียงมันแบบเล็กๆเหมือนเด็กน้อยน่ารักนะไอ้เหี้ยไม่ใช่เสียงกู นี่ฮะผมกำลังเก็บเก็บซื้อไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้พวก skill เชี่ยเนี่ย มันจะมีบางตัวที่ต้องเติมด้วยไอ้เป็น skin ฟรีนะฮะ เป็น skin ฟรีของตัวนี้ตัวเดียว ได้มาจากไอ้ตัวเนี่ย โอ้ ต้นไม้โตแล้ว โอ้ ได้ skill ฟรี มา มานะฮะเดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ดู โอ้ ลืมรับของ เพื่อ กูใช้ดาบ โอเคนะหน้าเริ่มเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ตอนจะเริ่มเกม มันก็จะประมาณแบบ มันก็มันเนี่ยมันจะมีมันจะสุ่มด่าน ถ้าใครอยากรู้ว่านี่รูปดาบคืออะไรนั่นแหละก็อ่านไป มันจะสามารถสะท้อน ลูกกระสุนได้ เกมนี้แม่งอัปเดตใหม่ที่แม่งมีด่านลับอะไรนักหนาก็ไม่รู้ มีคนมาบอกว่าอีมันตลกเหี้ยอะไรมันใช้หัวเหรอ เออ แน่กูเป็นคนขายของไง มันก็จะมีด่าน ไม่สิมันจะมีแมปอยู่ประมาณตรงด้านขวาฮะ แล้วก็จะมีตัง น่ะใช่ไหมสี่บาทน่ะอยู่ด้านบนน่ะ นะ ต้องระวัง energy หลอดสีฟ้าด้านซ้ายบนเอาไว้ด้วยนะฮะถ้าหมดก็คือจะใช้อะไรไม่ได้ เห็นด้านขวานั่นไหมฮะที่มันเป็นรูปเนี่ย ที่ผม ใช้นิ้วจิ้มเนี่ยนะนั่นแหละฮะ เอ สี่เหลี่ยมสีฟ้าก็คือ energy ที่ต้องใช้ ดูง่ายๆก็คือรูปดาบคือ damage รูปดาบมีสีเหลืองก็คือความเร็ว สีแดงก็นั่นแหละฮะ แล้วก็สีฟ้าก็คือ energy ที่ต้องใช้ แนะนำว่าให้เล่นด่านให้หมด ทุกด่าน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ตังค์ไม่มีของซื้อ เดี๋ยวจน ก็มีคนถามว่าเอ้ย เอ้ยมึงทำอะไรไม่ลงคลิปเลยอ่ะไอ้ เคลียร์คดีอยู่ใช่ไหมอ่ะเอ้ยก็เชียร์ ที่ไม่ทำคลิปก็มีอยู่หนึ่งสาเหตุก็คือเล่น The Cat Battle อยู่ The Battle Cat นั่นแหละ พูดผิด อ้าวก็ได้ เกมนี้มันจะเก็บได้สองอย่างอะ แต่ถ้ามี พาสซีฟตรงนี้ที่มันเขียนที่มันเป็นรูปปืนสามปืนก็คือจะสามารถถือได้สาม อาวุธนั่นแหละ ถือได้สามอาวุธ ปกติมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างเงี้ย คุณภาพภาพก็จะไม่ดีหน่อยเพราะว่าเนี่ยเห็นโทรศัพท์กูไหมเนี่ย โทรศัพท์กูเนี่ย ตอนถึงเวฟหนึ่งขีดห้าหรือสามขีดห้าหรือสองขีดห้าทั้งหมดนี้ก็จะมีอยู่สามด่าน ถ้าเป็นขีดห้าเมื่อไหร่ก็คือด่านนั้นจะเป็นบอสให้สู้ แล้วบอสมันก็จะสุ่มบอสด้วยว่าจะเป็นตัวอะไรแต่ละด่าน ด่านหิมะก็จะมี บอส snowman ต้นคริสต์มาสแล้วก็เยติ ด่านพืชก็จะเป็นบอส บอสต้นไม้บอสต้นไม้แล้วก็บอส กระต่ายอีเตอร์ ที่จำได้ก็มีแค่นี้เพราะแทบจะไม่เจอด่านต้นไม้เลย ด่านไฟไม่สิด่านทะเลทรายก็จะมี ลิงใส่หน้ากากทองถือปืน พี เค พี ที่ยิงแรงเหี้ยๆแล้วก็ ยักษ์ศิลานี่อันนี้แหละ ถือได้สามอาวุธแนะนำให้ซื้อหรือไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะมันเกะกะ แหลกเชื่อเลยเนี่ย โอเคเสียงฝน ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมหรือเปล่า หนังงูอีก ยิงระเบิดฆ่าตัวตาย อันนี้ก็คือจะเป็นบ่อน้ำที่เอาอาวุธไปแลกเงี้ยเพื่อที่จะได้ของเอาไป เอาไปใช้ แบบนี้ เอาไปใช้ตอนหน้าเริ่มเกม อู้ อู้ นะครับถ้าแนะนำให้ถ้า มีดาบแบบนี้ แนะนำให้ซื้อเลยแต่แค่มันจะเสียเลือดไปประมาณ จะเสียเลือดไปประมาณสามเนี่ย จำนวนด้านบนไหมครับที่เป็นตัวเลขนั่นเลยครับมันจะเสียเลือดตามนั้น แนะนำให้ซื้อดาบนี้เพราะว่ามันทำอะไรได้งั้นเลย เนี่ย มันทำอย่างนี้ได้ และความแรงมันก็คือ เยอะ แนะนำให้ใช้ดาบถ้ามี passive skill ที่เป็นรูปดาบแล้วก็รูปเกราะ เนี่ยรูปแบบเนี้ยเนี่ยรูปแบบเนี้ยเห็นไหม มันจะดึงกระสุนได้อู้ เอาเชียด ตัวอีไลท์มา สะท้อนขี้ลงไป สะท้อนสะท้อนสะท้อน โอ้ โอเค นี่ครับพอเจอกับด่านตัวอีไลท์ก็คือมันจะมีกล่องให้อู้ gem flower แล้ว ถ้ามีกรงแบบนี้ก็คือมัน เออโอ้โอเคอันนี้ฟรี แบทแมน มันจะมีบางตัวที่เปิดกรงปุ๊บมันจะเป็นพ่อค้าที่ ค้าของเสริมให้ โอ้นี่ฮะ sale sale ก็คือจะลดของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในร้านค้านั่นแหละ อันนี้ก็คือจะ จะได้ energy ทุกรอบตอนฆ่า monster มันก็ได้อยู่แล้วเนี่ย เอานี่ไป ไม่สอนเล่นนะนี้มาเล่น โอ้ยมันเจอเล่นเหมือนกูไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหี้ย อ่ะกูตาย เรียบร้อย มันจะมีให้ชุบชีวิตอย่างหนึ่งก็คือนี่มันจะชุบได้แค่รอบเดียว ใช้ไปเลยพอคุ้ม แต่ถ้าไม่มีก็ เออ อาชูก้าเอาเรียบร้อย grenade pistol ไม่เอา โอ้ย เอาเชิด จะตายห้าอยู่แล้ว ออกไป ออกไป อย่าไปสนนะฮะน้องเฮ้ย ออกไป ไป เอาผ้าห่มมาปิดมากันเสียง เสียงน่าจะหายแล้ว โอเคเข้าพอทอ โอ้รูปค้างคาวนี้แนะนำให้ซื้อนะเพราะว่ามันจะดูดเลือด รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าค้างคาวมันดูดเลือดใช่มันรู้อยู่แล้ว ถ้ามีตู้แบบนี้ก็คือ แล้วแต่ว่าจะซื้ออู้ ไหนดูสิได้อะไร โอ้บิงโก ได้ตังค์มาสิบห้าบาทคุ้ม ได้ตังค์เพิ่มมาห้าบาทแบบฟรีๆ แต่มันก็ไม่ฟรีหรอก อ่ะกูตาย น่าแหละฮะ คลิปนี้สามารถเล่นได้สองคนนะถ้าใครอยากเล่น เดี๋ยวจะออกไปให้ดูว่าหน้าเริ่มเกมเป็นยังไง ก็น่าแหละก็เห็นแล้วอ่ะ คลิปนี้ก็จะไม่มีการตัดต่อนะครับ เย็ดแมม กดออกได้เลยนะ ออกมาปุ๊บมันก็จะมีนี่แลนโคอป มันก็จะมีการกดจอยเกมแล้วก็กดสร้างห้อง ก็คือมันปกติมันจะมีแค่อันนี้แต่แค่ อันนี้ผมแค่ได้มาแบบพิเศษพิเศษหน่อยก็คือต้องเล่นให้ ต้องเล่นถึงด่านสุดท้ายเพื่อที่จะได้ปลดล็อกอันนี้ นะฮะ มันก็สามารถกดสุ่มไปเรื่อยๆได้ถ้าใครเล่นกับเพื่อนก็แนะนำ ให้ ให้ได้ไอ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะฮะ มันต้องอยู่แถวแถวนี้สิ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ มันจะต้องเป็น เนี่ยฮะ เอานี่แล้วกันแบบพูดแบบหาไปเรื่อยๆเนี่ยฮะแนะนำให้เอา Infinity Energy จะเป็นรูป Infinity แบบสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็อีกอันที่ต้องเอามารวมกันด้วยนะ ต้องใช้รวมกัน ต้องหาให้เจอก็คือ เนี่ย เอ เนี่ยตะกี้กดเลย ต้องเอา Energy Infinity กับดาบอันนี้ นะฮะ และถ้าดีเลยก็คือ ไอ้สองอันนี้จะหายากหน่อย Energy Infinity กับตีเร็วอะ แต่ถ้าใครได้ของได้พวกนี้ปุ๊บแล้วเจอกับอันนี้ก็แนะนำห้ามเปลี่ยน เพราะว่ามันจะทำให้ มีมอนเยอะ มอนเยอะเป็นยังไงก็มันจะได้ตังค์เยอะค่าค่ามอนแล้วจะได้ตังค์เยอะขึ้น มันจะมีมอนเยอะขึ้นอะ เกมนี้ผมเล่นกับพี่ฮะ ถ้าใครฟังไม่ถึงตรงนี้ก็ช่างมัน โอเค ก็จะ เออ ก็ช่างมันนะฮะ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย ใครอยากเล่นกับเพื่อนมึงก็ไปเล่นซะ เนี่ยฮะ ไม่สิ ยังไม่ปิดก่อนดีกว่า เนี่ยฮะ วิธีการเล่นก็คือต้องใช้ Wi-Fi เดียวกัน ต้องใช้ Wi-Fi หรือเน็ตเดียวกัน ไม่ก็ปล่อย hotspot ให้กันแค่นี้ฮะ ก็เล่นได้แล้ว โอเค บ๊ายบายแค่นี้ฮะ อืม